สวัสดีค่ะ นารีขี่ม้าขาวพยากรณ์ค่ะ วันนี้เรามาดูดวงลัคนาราศีสิงห์นะคะ ประจำเดือนกรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด นะ อ่า ไพ่ของแม่หมอเป็นแรนดอมเนาะ อ่า คุณสามารถดูได้ทั้งแบบลัคนาแบบราศี อ่า ดูได้ทั้งแบบไทยและแบบตะวันตกนะคะ ไพ่เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปนะ ไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดังนั้นดูไว้เพื่อความบันเทิง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ อ่า ดูไว้สำหรับรับพลังงานบวกๆเนาะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และทุกคอมเมนต์นะคะ กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ อ่า เรามาดูดีกว่าว่าในภาพรวมของคนลัคนาราศีสิงห์ คุณจะมีเรื่องราวชีวิตเป็นอย่างไรบ้างเนาะ จะมีอะไร happy happy เซอร์ไพรส์เราหรือเปล่า แม่หมอก็สิงห์ก็ลุ้นไปกับคุณว่าสักวันหนึ่ง random นี้มันจะเป็นของเราอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ มา สิงห์จ๋า แปดเหรียญนะคะ อ่า ต้องบอกไว้ก่อนว่าคนสิงห์เนี่ยโคตรขยันนะคะ ไม่ว่าจะสิงห์กลางวันหรือสิงห์กลางคืนหรือสิงห์เวลาไหนก็ตามคุณเป็นคนขยันมากมาก เป็นคนทำเงินทำงานเก่ง เป็นคนที่สามารถที่จะทำธุรกิจทุกๆอย่างให้มันเป็นเงินเป็นทองได้ เขาเรียกว่าเป็นคนที่มีความสามารถเฉพาะตัวอยู่ในตัวเองอยู่นะคะ อืม ไม่ว่าคุณจะจับธุรกิจอะไรเนี่ย ถ้าให้คนสิงห์ทำนะ โอกาสจะประสบความสำเร็จสูง บวกกับคนสิงห์อะ ตัวคุณเองเนี่ยเป็นคนที่ขยันทำมาหากินมาก เดือนนี้เดือนกรกฎาคมนี้แม่หมอเห็นแต่ว่าไม่ว่าคุณจะทำงานอะไรเงินจะเข้ารัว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 เลย เก็บเงินแทบไม่ทันน่ะ ซื้ออะไรมาเก็บเงินดีล่ะ โอ่งมังกรดีมะ แล้วเราก็ฝังดินเอาไว้ดีกว่าเนาะ เก็บในธนาคารมันก็จะไม่ปลอดภัยปะ เอาแปดถ้วยมีเคนโยกย้าย โยกย้าย โยกย้ายเปลี่ยนแปลงด้วยนะคะ โอ้ย เก้าดาบ เก้าดาบมา Nine of Swords คุณก็เป็นคนหนึ่งนะ ที่ขี้เครียด ขี้กังวล กลางค่ำกลางคืนเป็นไง นอนไม่หลับเนอะ ตื่นมาแบบว่านั่งกุมขมับ ในแต่ละวันแต่ละวัน พอเข้าใจว่าคุณเป็นคนที่ เป็นคนใจดี ชอบช่วยเหลือผู้อื่น แต่ความช่วยชอบช่วยเหลือผู้อื่น บางครั้งน่ะ มันก็นำซึ่งปัญหามากับตัวคุณเองไง โดยที่เขาเรียกว่าคุณเป็นผู้ทำให้เกิดโทษทุกข์แก่ตัวเอง อืม ก็เป็นได้ ก็คุณเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือผู้อื่น ชอบให้คำแนะนำคนอื่นทุกคนแหละค่ะ ทุกคนมีปัญหาอะไรเนี่ยมาหาคุณเถิด เขาได้หนทางแก้ปัญหากลับไปหมด ยกเว้น ถ้าปัญหาตัวคุณเองเนี่ย ติดแงกไง <laughs> ไม่รู้จะไปแก้ยังไงแล้วมันก็ไม่มีใครที่จะมาให้คำปรึกษาคุณด้วยถ้ามันมีนะคุณก็ไม่ต้องมาเป็นเก้าดาบแบบนี้หรอกถูกปะ แต่เขาบอกว่าในเดือนนี้คุณมีเกณฑ์คุณมีเกณฑ์จะได้โยกย้ายที่อยู่อาศัยแบบปุบปับ อืม โยกย้ายไปต่างถิ่นต่างแดนก็ดีต่างหมู่บ้านต่างอำเภอต่างจังหวัดต่างอะไรก็แล้วแต่บางคนอาจจะมีเกณฑ์ไปทำงานต่างถิ่นต่างแดน แบบ มันมันเหมือนกับว่า ถ้าคุณไม่ไปเนี่ยอยู่ที่เดิมมัน มันไม่เจริญอ่ะมันไม่มีอะไรดีไปกว่านี้แล้วอ่ะ คุณจำใจที่จะต้องไปจากจุดนี้แล้วเหมือนกับ เหมือนกับผีตองเหลืองอ่ะเออ ตองมันเหลืองไปแล้วตรงนั้นแสดงว่าอาหารการกินมันไม่อุดมสมบูรณ์มันไม่มีให้กินแล้วพืชผลมันไม่มีให้กินแล้วคุณอยู่ไปมันก็อดตาย คุณก็ต้องทิ้งตรงนั้นแล้วก็ย้ายไปอยู่ที่อยู่ใหม่ชีวิตคุณก็เหมือนผีตองเหลืองนี่แหละค่ะมันถึงเวลาแล้วที่ณณตรงเนี้ยมันไม่เหมาะสมสำหรับคุณแล้ว ไม่ว่าจะเป็นที่อยู่ที่ทำกินอะไรก็แล้วแต่คุณจะตัดสินใจที่จะ ไปจากตรงนี้แล้วเพราะถ้าคุณอยู่ที่เดิมคุณไม่ทำอะไรสักอย่างเนี่ยเงินมันก็ไม่เข้าขยันแทบตายเงินมันก็ไม่เข้าแล้ว คุณต้องเปลี่ยนที่อยู่ใหม่เปลี่ยนกรรมวิธีใหม่เปลี่ยนอะไรใหม่ๆในชีวิตนะคะแล้วการเงินการทองมันจึงจะเข้าบางครั้งอ่ะถ้าคุณเป็นคนขยันคุณเป็นคนฉลาดแต่ถ้าความขยันและความฉลาดของคุณมันอยู่ไม่ถูกที่อยู่ไม่ถูกคนอยู่ไม่ถูกเวลาขยันให้ตายเนี่ยมันก็ไม่รวย อืมจริงปะเหมือนคุณเก่งๆอ่ะแต่ไปทำงานในบริษัทที่เขาไม่เห็นค่าคุณอ่ะคุณทุ่มงานให้กับเขาแค่ไหนเขาก็ เขาก็ไม่สนใจที่จะปรับเลื่อนขั้นหรือเงินเลื่อนเงินเดือนขึ้นเงินเดือนให้คุณอยู่ดีถูกไหม ก็ต้องอยู่ให้ถูกที่ไงตอนเนี้ยคุณอยู่ไม่ถูกที่เดือนนี้เขาบอกว่าคุณต้องย้ายไปอยู่ในที่ที่ถูกกับคุณแล้วเงินคุณจะเข้า แล้วต้องไปให้ไวด้วยนะคะถ้าคุณย้ายไปนะแม่หมอว่าคุณอาจจะต้องไม่ต้องมานั่งกุมขมับแบบนี้ก็ได้นะ การที่คุณแปดถ้วยพร้อมที่จะไปเนี่ยแม่หมอมองว่า คุณน่าจะมีอะไรที่คุณ วางแผนการเอาไว้อยู่แล้วอะ คุณถึงยอมทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณสร้างมา เพื่อที่จะไปเริ่มต้นใหม่ได้เพื่อที่จะไปเริ่มต้นใหม่ เหมือนกับคุณไม่แคร์อะไรอีกแล้วแล้วคุณคิดว่าการไปครั้งนี้ของคุณยังไงคุณก็สามารถที่จะตั้งต้น ตั้งต้นตัวเองให้อยู่ได้ อือฮึนั่นแหละค่ะคือชีวิตคุณในเดือนนี้ เพราะคุณมองอยู่แล้วคุณเป็นคนขยันคุณไปที่ไหนคุณก็ไม่อดตาย คุณไปที่ไหนคุณก็หาเงินได้ แต่คุณไม่จำเป็นต้องอยู่ที่ที่เดิมที่ที่มันมีแต่ความเครียด ที่ที่มันมีแต่คนอิจฉาคนหมั่นไส้คุณ คนริษยาคุณคนไม่เห็นค่าในตัวคุณคุณไม่รู้ว่าจะอยู่เพื่ออะไร ในเมื่อคุณเป็นคนเก่ง เขาไม่เห็นค่าคุณคุณก็ไปอยู่กับคนที่เขาเห็นค่าคุณไงอ่า แล้วความเก่งของคุณเดือนนี้ยังไงการเงินคุณก็ไม่ขัดสนค่ะความขยันของคุณจะทำให้คุณยังไงก็มีกินมีใช้ตลอดชีวิต เพียงแต่คุณอยู่แล้วคุณไม่มีความสุขเพราะคุณอยู่ไม่ถูกที่อยู่ไม่ถูกคน เอาเป็นว่าจะได้โยกย้ายเลยค่ะ ย้ายปุบปับด้วย ย้ายแบบเร่งด่วน Knight of Pentacles เก้าถ้วย ห้าไม้เท้าเห็นปะเฮ้ยคุณอยู่ที่เดิมเนี่ยก็มีแต่คนหมั่นไส้อิจฉาริษยาคุณแม้แต่ จุดที่คุณอยู่เนี่ยคนในครอบครัวกันเองอ่ะก็ยังทะเลาะอะไรกันอีหนุ่มตรงนั้นก็ไม่รู้อ่ะคุณอยู่แล้วคุณจะเป็นบ้าเอาวันๆทำอะไรก็ไม่ถูกใจใครสักคนหาเงินหาทองให้เขาใช้ก็ไม่ถูกใจอยู่ดีเอออยู่นานๆระวังจะเป็นบ้านะห้าไม้เท้ากับเก้าดาบเนี่ย คุณบอกถ้าคุณอยู่ต่อนะแม่บอกว่าคุณอาจจะไปอาจจะต้องไปพบจิตแพทย์ ส่วนหนึ่งนะ นะ High Priestess มันมีแต่คนอิจฉาริษยามุ่งร้ายคุณตลอดเวลาอยากมีอยากได้ของของคุณอ่ะ เออแล้วก็เหมือนกับ เขาเรียกว่ากินแรงกินแรงคุณ <laughs> ต้องบอกว่ากินแรง ใช้แรงงานของคุณ แล้วก็เอาผลงาน มาเข้ากับตัวเองอะไรอย่างเงี้ยคนสมัยนี้จะมีประเภทนี้เยอะแต่เขาบอกว่าเฮ้ยคุณฉลาดพอที่จะไม่แบบว่า ให้คนอื่นมากินแรงคุณน่ะให้คนอื่นมาเอาเปรียบคุณน่ะเพราะคุณเป็นคนที่ไม่ชอบคนที่มาเอาเปรียบคุณไม่ชอบคนที่มันไม่ซื่อตรง <laughs> เพราะคุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะตรงแต่ในเดือนนี้เห็นบอกว่าหลังจากที่คุณตัดสินใจที่จะออกจากตรงนี้แล้ว no care no สน no อะไรทั้งนั้นละฉันจะออกไปแล้วคุณจะได้พบกับอิสรภาพครั้งใหม่ในชีวิต The Fool ไปแล้วโคตรดีเลยไปแล้วเงินทองก็ดีเห็นป่ะแปดเหรียญในเดือนนี้คุณอาจจะมีเกณฑ์ถ้าคุณเล่นหุ้นเงินปันผลทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่นะเงินจะเข้ารัวๆเงินปังมาก หรือไม่คุณอาจจะได้เงินก้อนนี้แล้วคุณก็ พรึบย้ายเลยก็ได้ไง ได้เงินก้อนนี้ฉันไปซื้อบ้านหลังใหม่อยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยฉันไม่อยู่แล้วที่ตรงนี้อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคือมันจะมีเงินเข้ามาให้คุณแหละคุณถึงตัดสินใจที่จะไปในปุบปับในทันที ไปเพื่อที่จะปลดปล่อยพันธนาการชีวิตของตัวเองไปเพื่อที่จะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ที่คุณอยู่แล้วคุณจะรู้สึกสบายสบายนะคะเพราะที่ที่คุณอยู่ตรงนี้คุณอาจจะอาศัยเขาอยู่ อาศัยเครือญาติอยู่ อาศัยครอบครัวอยู่แล้วมันมีแต่ มีแต่จุกจิกจุกจิก <laughs> จากคนรอบข้างก็เป็นได้นะเออแล้วคุณอาจจะรู้สึกอึดอัดอยู่แล้วมันไม่มีความสุขก็ได้เดือนนี้พอคุณได้เงินมาไม่ว่าจะเป็นเงินที่คุณทุ่มเททำงานต้องบอกว่าเป็นเงินที่คุณทุ่มเททำงานมานานลงทุนมานานแล้วเป็นเดือนที่เก็บเกี่ยวเงินพอคุณได้เงินก้อนนี้ปุ๊บชิ่งปั๊บอะไรเงี้ยฉันมีอิสรภาพฉันจะไปตามทางของฉันไปแล้วคุณก็ไปหาที่ที่อยู่ที่อยู่แล้วคุณรู้สึกสบายใจที่ที่มันเป็นของคุณเองที่ที่ไม่ได้ไปอาศัยผู้ใดอยู่ไม่ได้ไปเช่าผู้ใดอยู่ มันเป็นที่ที่คุณจะได้อยู่อยู่แบบมั่นคงของคุณเองอะค่ะ ดีออกนะ อืมต่อสิ จะมีปังปังปังเรื่องการเงินอีกไหมอ่ะ นอกจากเงินลงทุนเราทำ balance เห็นแต่การโยกย้าย <laughs> การโยกย้าย แม่หมอก็คนหนึ่งราศีสิงห์นะดูซิว่าเราจะมีการโยกย้ายหรือเปล่า เราจะได้เงินได้ทองเป็นก้อนมาจริงไหมอะไรอย่างเงี้ย โอ้สิบไม้เท้าเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยกับการโยกย้ายเนาะชีวิตเนี้ยแต่ก็ยังต้องย้ายอยู่ดีไม่ย้ายได้ไหมไม่ได้ดวงชะตาบอกว่าเดือนกรกฎาคมคุณต้องย้ายอะค่ะเออต่อให้มันเลื่อนขยับออกไปก็หนึ่งถึงสามเดือนตามหน้าไพ่อิทธิพลเร็วที่สุดมันหนึ่งถึงสามเดือนอยู่แล้วมันครอบคลุมยังไงคุณก็ต้องย้าย <laughs> The Chariot เออมีแต่ไพ่โยกย้ายแพ็คกระเป๋าเสร็จหรือยังล่ะอืมเตรียมแพ็คกระเป๋าเตรียมจัดเข้าจัดของให้เรียบร้อยเลยค่ะเออเพราะคุณจะต้องขนย้ายเหนื่อยมาก ย้ายจนหลังจะหักอยู่แล้วใช่ปะก็ยังต้องย้ายอยู่ดีนะแต่ย้ายรอบนี้เนี่ยแม่หมอมองว่ามันเป็นการจบบ่วงกรรมจบ จบอะไรวะจบเรื่องของ เรื่องของความทุกข์เรื่องของความอึดอัด ทั้งปวงได้อะ จบเออจบจบกับคนที่เอารัดเอาเปรียบคุณน่ะ ก็ดีออกเพราะว่าถ้าคุณอยู่ตรงนี้มีแต่คนเอารัดเอาเปรียบคุณคุณต้องช่วยเหลือผู้คนรอบทิศช่วยมันทั้งหมดนะคะ เออช่วยเสร็จแล้วก็ ไม่ได้อะไรกับคุณสักเท่าไหร่ ดังนั้นในเดือนนี้ได้เงินก้อนนี้มาปุ๊บ ขยับไปได้เลยนะคะไปแล้วดี คุณอาจจะไปแบบเงียบๆก็ได้นะไม่จำเป็นต้องเอิกเกริกให้ใครรู้ก็ได้ เออเพราะถ้าเกิดคุณมีเงินเข้ามาเนี่ยแม่หมอมั่นใจว่ามันจะมีคนที่พร้อมที่จะกระโดดเข้ามาหาคุณนะคะเพราะรู้ว่าคุณมีตังค์ อืมดังนั้นคุณอาจจะรู้ว่าคุณอาจจะแบบได้เงินก้อนนี้มาเงียบๆแล้วคุณก็ไปซื้อที่แล้วฉันก็ move on ไปดีกว่าอะไรอย่างนี้ก็เป็นได้นะ อีกสักหน่อยหนึ่งนะสามถ้วย to love to love มาจริงดิ <laughs> เออโอ้ยให้ความรักขึ้นเด้อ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  The Emperor อ่าบางคนบางคนที่คุณโยกย้ายกระทันหันน่ะนอกจากการเงินถ้าคุณเป็นคนที่ไม่มีคู่ เป็นคนที่ไม่มีคู่แบบแม่หมอ คุณจะได้ย้ายเพราะตัวคุณเองยินดีที่จะย้าย คุณจะได้ย้ายเพราะว่าคุณมีเงินเข้ามาเงินจากการที่คุณคุณลงทุนมาแล้วคุณได้เงินก้อนมาแล้วคุณพร้อมที่จะโยกย้ายเองโยกย้ายแล้วดีขึ้นจะโยกย้ายไปต่างถิ่นต่างแดนไปต่างภูมิภาคต่างไหนก็ไปนะไปแล้วมันดีชีวิตมันดีขึ้นสังคมมันดีคุณจะได้อยู่อย่างมีความสุขแต่ถ้ากรณีคนที่มีความรัก คนที่มีความรัก อันดับแรกเลยคุณจะจบในเรื่องของความรักที่เป็นสามคนสามเราบางคนทุกข์ระทมขมขื่นในเรื่องของความรักมายาวนานแล้วเนี่ย จะให้พิเศษสิบดาบเนี่ย เอ่อห้าไม้เท้าอ่ะ แย่งกันที่หายไวปวดเลย <laughs> ในเรื่องของคนรักเฮ้ยเรามีคุณค่าพอไม่จำเป็นต้องไปแย่งกับใครนะคะ คือถ้าคนที่คุณแย่งเป็นพระพุทธองค์อย่างเงี้ยเออแย่งเถอะ <laughs> แต่ถ้าเป็นแค่คนธรรมดาที่มันมีกิเลสเหมือนกันอย่าไปแย่งเลยนะ เออเสียดายคุณค่าชีวิตตัวเองค่ะ เออคุณจะออกจากความสัมพันธ์ที่น่าอึดอัดความสัมพันธ์ที่มันรักไม่จริงใจความสัมพันธ์ที่มันรักที่มันเอาเปรียบคุณความสัมพันธ์ที่มันยุ่งกันอินุงตุงนังอยู่ตลอดเวลาคุณจะหลุดออกจากความสัมพันธ์ตรงนี้แล้วคุณมีเกณฑ์จะได้ จะได้ไปครองคู่กับคู่รักของคุณ คู่รักที่เป็นคู่ twin flame ของคุณเป็นคู่รักต่างถิ่นแดนไกล คุณจะได้เจอเจอ ในขณะเดินทาง หรือโยกย้ายไปแล้วไปเจอเจอก็ได้หรือเจอเจอในโลกโซเชียลก็แล้วแต่หรือคุณมีคู่อยู่แล้วแล้วรอคอยกันอยู่เขาจะเดินทางมาหาคุณคู่ของคุณเป็นคนที่เป็น the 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 Emperor the Chariot อะ เป็นพวกทหารเหรอในพลเหรอพวกวิศวะเหรอพวกที่มันมีตำแหน่งดีๆหรือว่าทำงานดีลกับคนต่างชาติที่มันมีฐานะที่มั่นคงนะคะแล้วก็เป็นคนที่ความรักจะมาแบบไม่หวือหวานะคะมาแบบค่อนข้างจะโรแมนติกค่อนข้างจะ เอื่อยเอื่อยเฉื่อยเฉื่อยเหนื่อยเหนื่อยแต่เป็นรักที่ดูจะ โรแมนติก และรักที่ดูจะมั่นคงแต่เป็นรักที่ต่างวัยกับคุณอย่างสิ้นเชิงนะคะ จะแก่กว่าจะเด็กกว่า คุณกับเขาสามารถที่จะคุยกันเข้าใจกันรู้เรื่องนะไม่ต้องห่วงแล้วคนคนนี้ คุณอาจจะตัดสินใจที่จะทิ้งทุกสิ่งทุกอย่าง อพยพไปอยู่กับคนคนนี้ที่ต่างถิ่นต่างแดนไปสร้างชีวิตใหม่ ก็ได้มีครอบครัวของตัวเองที่สุขสมบูรณ์ได้นะคะส่วนใครที่รอคอยเรื่องของ หน้าที่การงาน อย่างที่บอกว่าคุณอาจจะอยากจะ ออกจากงานเนี้ยเพื่อไปทำธุรกิจอะไรตัวเองหรือว่าสมัครงานใหม่คุณมีเกณฑ์จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือคุณมีเกณฑ์จะได้อ่า ออกเดินทางไปทำงานที่ต่างถิ่นต่างแดนได้นะคะงานของคุณค่อนข้างจะมั่นคงหรืออาจจะมีคน มีคนมา มาทาบทามคุณนะคะให้คุณกลับเข้าไปทำงานในตำแหน่งเดิมที่คุณเคยทำหรือตำแหน่งใหม่ก็แล้วแต่ที่มันเหมาะสมกับความรู้ความสามารถของคุณ การงานคุณอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเป็นผู้บริหารระดับสูงแล้วก็เลื่อนแล้วก็ย้ายไปอยู่ที่ใหม่ปุบปับก็ได้ หรือคุณอาจจะได้กลับเข้าไปในทำงานในตำแหน่งที่มันมียศมีศักดิ์ตำแหน่งที่มันมั่นคงก็ได้หรือคุณอาจจะไปลงทุนกับคนต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนแล้วได้เงินก้อนมาก็ได้เป็นเดือนที่จังหวะดีสำหรับคุณในทุกๆด้านมันเหมือนกับคุณจะจะจบจากวิบากกรรม วิบากกรรมการทำเพื่อคนอื่น วิบากกรรมความจุกจิกความอิจฉาริษยาการที่มีแต่คนมาลุมมาลุมมาต้อมคุณอะแต่ไม่ได้ให้ให้ประโยชน์อะไรกับคุณอะคือถ้าคุณ เอาง่ายๆมันเป็นเดือนที่ เห็บจะกระโดดออกจากคุณทั้งหมดเพราะคุณจะกำจัดเห็บในตัวคุณออกจนหมด <laughs> ทำให้คุณกลับมาอ้วนท้วนสมบูรณ์นะเพราะว่าก่อนหน้านั้นคุณผอมซูบเลยโดนเห็บรอบทิศดูซะจนแบบ ดูซะจนแบบมันมีแต่หัวตัวผอมๆอะเนอะเออแต่ในเดือนนี้คุณจะปลดปล่อยตัวคุณเองออกตรงนั้นนะคะจะปลดปล่อยด้วยตัวของคุณเองก็ได้ด้วยธุรกิจการเงินที่คุณจะมาหรือการงานที่คุณกำลังจะได้ใหม่หรือจากคู่ครองคนรักที่คุณรอคอยอยู่ก็ได้นะคะนั่นอาจจะมาเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณแต่แม่หมอเชื่อว่าคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายแบบกระทันหันแบบปุบปับซึ่งมันเป็นการโยกย้ายที่ ที่ทำให้ชีวิตของคุณมั่นคงและมีความสุขนะคะ โอเคเนาะสำหรับคนลัคนาราศีสิงห์ก็ ขอให้แรนดอมนี้เป็นของคุณทุกๆคนที่มาฟังเนาะจะได้เริ่มชีวิตใหม่จะได้ทำอะไรเพื่อตัวเองมีความสุขในครอบครัวของตัวเองนะคะอยู่อย่างมั่นคงมีงานที่มั่นคงมีความรักที่ดีมีเงินที่แบบ ที่แบบหลั่งไหลเข้ามาเรื่อยๆนะคะอ่าตามนี้นะขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ